สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูเค้กจะสอนวิธีการจัดช่อดอกไม้ สีฟ้าน้ำเงินค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มีดอกไม้พลาสติกดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ สีน้ำเงินสีขาวค่ะ กระดาษสาเกาหลีหรือเรียกว่ากระดาษสาญี่ปุ่น2สีนะคะ ตาข่ายปั่นเส้นใหญ่ดิ้นทอง แท่งโฟม โบสำหรับตกแต่ง แม็ก หมุดเหล็กกรรไกรค่ะ แล้วก็มีเทปใสกาวด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ กระดาษ ตัดกระดาษให้โค้งงอ ใช้กรรไกรตรงหรือกรรไกรฟันหยักก็ได้นะคะ ตัดโค้งทั้งข้างบนข้างล่างเลยค่ะ สีฟ้าก็เหมือนกันนะคะ แต่เรามาห่อแท่งโฟมก่อนค่ะ ใช้หมุดเหล็กในการยึดติด จากนั้นเราก็จะพับตาข่ายนะคะ ให้เป็นรูปลักษณะแบบนี้จะใช้อยู่4ชิ้นค่ะ เขาเรียกว่าปั่นเส้นใหญ่ดิ้นทอง ครูเค้กใช้สีฟ้าอ่อนนะคะ ใช้เทปใสพันด้านล่าง เสร็จแล้ว4อันนำมาประกอบกับแท่งโฟมที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ ครูเค้กเตรียมช่อดอกไม้สำหรับเจ้าสาวค่ะ ในงานแต่งงานเขาจะเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เลือกดอกไม้ สีน้ำเงินขาว จีบกระดาษแบบนี้ค่ะ ด้นจีบแล้วใช้ยางรัด2เส้นนะคะ ในการรัดตรงกลางเอาไว้ใส่ไปให้รอบๆนะคะ ใช้ทั้งหมดอยู่5ชิ้นค่ะ สีฟ้าก็เหมือนกันค่ะ จีบเหมือนกันเลยนะคะ เราจะใส่เป็นชั้นด้านนอก หลายคลิปที่ผ่านมา ครูเค้กก็ได้สอนการจัดช่อดอกไม้แบบต่างๆนะคะ ให้กับทุกคนได้เรียนรู้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ที่ชอบงานด้านนี้ฝึก DIY จัดดอกไม้ด้วยตัวเอง หรือบางคนก็ทำขายเป็นรายได้เสริมนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ด้านหลังคลิปนี้นะคะ ครูเค้กก็จะมีรีวิวช่อดอกไม้แบบต่างๆนะคะ เป็นช่อดอกไม้เปล่า เพื่อที่จะให้ทุกคนดูสีดูโทนนะคะ ที่เราจะสามารถที่จะนำไปซื้อสีกระดาษที่เราชอบได้ ถ้าเรามีแบบตัวอย่างของช่อดอกไม้แล้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งซื้อช่อดอกไม้เปล่าหรือช่อดอกไม้สำเร็จที่จัดไว้แล้วนะคะ ก็สั่งซื้อที่ Facebook ครูเค้ก DIY Crafts ได้ค่ะ จะนำไปเป็นตัวอย่างในการฝึกหัดทำหรือนำไปจัดช่อดอกไม้ในโอกาสสำคัญต่างๆนะคะ ก็ลองเลือกชมกันดูค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ